คือ สิบสอง มีนาก็เป็นช่วงที่เราเราใช้ชีวิตปกตินะคะ เพราะว่าอันที่จริงแล้วเนี่ย สิบสอง มีนาสองทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นวันที่เขาถูกอุ้มไป